พี่กับน้องโยกกับเรงแล้วนะตอนนี้
เอาเอาเอา
คือว่ามามา
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง FAMILY นะคะตอนนี้น้องวามาเล่นกับ พี่งาม ว่าจะมาชวนพี่งามไป เดินรอบหมู่บ้านเดินเล่นรอบหมู่บ้านสักหน่อย ไม่มีใครพาพี่งามไป <laughs>
พ่อไม่อยู่พ่อจะพาไปเที่ยวป่า
พ่อไม่อยู่ พ่อน้อยพาพ่อโอเล่ไปอยู่ป่าก่อนแล้ว เออเอ้ยเอาเอ้ยเอ้ย เอ้ยยุทธหัตถีกันแล้วเออ พี่กับน้อง อ่ะคุยกันคุยกัน
ทำไมคุยกันไม่มีเสียงเลยพี่กับน้องสองคนนี่
โอ้ยดูแม่หนูร้องเรียกหาแล้ววาวาเอ้ย เอา
ปกติเด็กเขาคุยกันเขาจะมีเสียงอีอีอะอะเลย อันนี้คุยกันแบบเงียบๆกระซิบกระซาบอะไรกันเนาะ
เอา เออเออเออนั่งนั่งคุยกันนั่งคุยกัน เออ เออ เอากอดพี่ เอาใครจะกอดกันอะ น้องกอดพี่แล้วอะ เอาอย่าคืนอย่าคืนพี่อย่าคืนพี่
งานวิ่งลุกงานวิ่งลุก
เออเออเออไปไปได้ยังไปได้ยัง ไป อิ่มยังเล่นด้วยกันอิ่มยัง ฮะ หนูเล่นด้วยกันอิ่มยัง ฮะ วาวาเล่นกับพี่งามอิ่มยังลูก
ไปดูน้องน้องงามตาเดี๋ยวแล้วมา
มาไปหาน้องงามตาสิ ไปเล่นกับน้องงามตาสิลูก มาเร็ว มาน้องงามตาน้องงามตาบอกว่าพี่วาวามาเล่นกับหนูหน่อยโอ้โอ้โอ้ดูพี่งามพี่งามบอกว่าอย่าพึ่งไป พี่งามบอกว่าอุ้ยพี่งามบอกว่าอย่าพึ่งไป อุ้ยโอ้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 ยบ่อยากให้พี่ไม่อยากให้น้องไปอ่ะดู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  อุ้ยไม่อยากให้น้องไปค่ะดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยบึง เอามาเล่นกับน้องสาวก่อนโอ้ยไม่ใช่อยากเล่นกับน้องนะอยากไปหาพี่ <laughs> กลับคืนแล้ว ดูน้องงามตาบอกว่าพี่วาวามาเล่นกับหนูหน่อยเอ้ยน้องงามตาว่าทำไมไม่มาเล่นกับหนูบ้างล่ะ เอองามตาจ๋า ดูพี่ชายเขาไปเล่นด้วยกันอีกแล้ว โอ้โหโอ้ยไปแล้วบ่น่ะโอ้ยโอ้ยอยากไปน้ำโอ้ยอยากไปด้วยอู้อยากไปด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ให้ไปด้วยเลยดูดูดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโวยวายเลยโวยวายแล้วเออเออโวยวายแล้ว โอ้โอ้ยอุ้ยดูดูโวยวายใหญ่เลยเห็นน้องไปแล้ว โอ้ยไปแล้วนะพี่งามนะ โอ้โวยวายใหญ่เลย พี่งามก็ไปเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะพี่วาวาน่ะ ดู <laughs> โอ้ยอยากไปด้วยอยากไปด้วย เอ้ยไม่ให้หนูไปด้วยเออเออหนูอยากไปด้วยนะเอ้ย โอ้ยโอ้ย วาวา วาวาไปทางไหนลูกโอ้หาแม่ โอ้ยบอกว่า เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะ ไปหาแม่ก่อนแม่ร้องเรียกหานานแล้ว โอ้ หนูคิดถึงแม่หนู วาวาบอกว่าหนูคิดถึงแม่หนูนะ หนูคิดถึงแม่หนูหนูมาหาแม่หนูก่อน ไปเล่นด้วยกันแป๊บเดียวเองคิดถึงแม่ อืม คิดถึงแม่เหรอครับ โอ้ ไปเล่นกับ พี่งามแป๊บเดียวเอง โอ้ยแม่ดาวรุ่งบอกว่าไปไหนมาล่ะลูกแม่คิดถึง นู่นดูพี่งามพี่งามบอกว่าวันหลังมาเล่นใหม่นะ โอ้คุยกับแม่บอกแม่ว่าหนูไปเล่นกับพี่งามมา เออหนูไปเล่นกับพี่งามมาแม่ นู่นพี่งามบอกว่า ว้าว้ามาเล่นกับพี่ไหม <laughs> ทางนู้น พี่งามโชคบอกว่าว้าว้ามาเล่นกับพี่ไหมนะ ว้าวาบอกว่าเดี๋ยวหนูคิดถึงแม่อยู่ เดี๋ยวหนูเล่นมาบอกแม่ก่อน คิดถึงแม่แม่ก็คิดถึงลูกชาย หนูรีบกลับมาหาแม่หนูก็คิดถึงแม่เหมือนกัน ห่างไกลกันไม่ได้นานเท่าไหร่เลยอ้าวหายคิดถึงแล้วเหรอจะไปหาพี่งามอีกบ่ จะไปหาพี่งามหรือว่าจะทำอะไรนี่ จะเล่นกองสับปะรดหรือเปล่าฮะ
ไปเลย นะ
โอ้อยากกินไอ้ต้น
โอ้ย
อ่ากินเลยกินเลย นั่นนะอีกใบ
นี่ทำทำไงฮะตายหมดเลยเนาะ
อีกใบหนึ่งล่วงลงไปนะ เก็บเอาสิลูก
ไปมันยังกินตอนนี้เนี่ยเว้ย
ไว้ใหญ่บ่ได้หรอกมันติดมันอยู่ติดบานผด นั่นแหละ ไว้โตกว่านี้ไม่ได้แล้วมัน ยั่วยวนผมอะ พอพลไม่รู้อะไรมันยั่วยวนหนูทุกวันเลยนะ <laughs> เอามาหากินลูกสับปะรดสุกแน่ๆเลย ใช่ไหม ไหนเห็นไหมลูกเห็นลูกไหม เห็นลูกมันไหมลูกมันอยู่ตรงไหนเอาหาดูสิ ลูกสุกๆมันอยู่ตรงไหนเนาะมันหอมอยู่ตรงไหนเนาะเอาเคลียร์หา เคลียร์หา อันนี้เคลียร์หาลูกสับปะรดสุกนะคะ ดูค่ะความฉลาดของเด็กน้อยนะคะจะจะหาลูกสับปะรดสุกให้ได้ มันอยู่ตรงไหนลูก เจอยัง เจอยังลูกสับปะรดสุกเจอยัง ไม่เจอหนูก็กินใบก็ได้เนาะ นี่หนูไม่เจอลูกมันหนูก็กินใบก็ได้เนาะโอ้ยรถใสรถใส รถใส อย่าสิเหยียบได้เล็กมันบางน้ำนั่น กิ่งกิ่ง ใบไผ่นะคะกินแต่ใบ ก็เหลือกิ่งไว้อันนี้ก็ไว้เวลา จุดไฟไล่ยุงนะคะให้มันแห้งก่อนเนาะ
เราจะอยู่หรอ
มาตั้งนานแล้ว
ฮะ
มาตั้งนานแล้ว
แล้วรถใส่อยู่ไหน
น่าจะเก็บอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า
ได้ยินเสียงบอก
หืม
ได้ยินเสียงบอกว่ามา
อย่าอย่าอย่าดึงออกมานะดักละอย่าดึงออกมานะลูกนะ มาวาน้อยหนูอย่าดึงออกมานะลูกนะ เก็บไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้เวลา หนาว พ่อพลจะได้ก่อไฟให้ ผิงไฟ ให้มันแห้งก่อน
เออ
แม่ก็บอกว่ามาหาแม่แล้วแม่ก็บอกว่ามาหาแม่เลยว่าว่าเอ้ย
บอกเลยมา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 
หาลูกสับปะรดสุกไม่เจอสักทีไง
บอกอะไรสั่งลูกสับปะรดจะมีลูกสับปะรดอยู่ไหน สั่งต้นสับปะรดมาคักอยู่เนาะ
มันมี
มาพอแล้ว
มันมีแบบลูกๆมาอยู่
มาเก็บเอาหน่อยไม่ที่บอกโอ้ย
หาลูก
ดังอย่างไรก็โง่เนี่ยดังเนี่ยฮะ นี่เอานี่
เจอยัง
เพื่อคือเจ้าของมึงไง เนี่ยพ่นนะปื้อคือพี่ฉลาดน้อยมาพี่เฮา
ปึกคือผู้ใด ปึกคือพ่อพ่นบ่
คือปัญญาพ่น มาแล้ว มาเลยมาเลยมาเก่งมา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 
หนูหนูหนูก็เหมือนพ่อนั่นแหละ
มามา
ใช่ไหม
มามา
ใช่ไหมวาวา
คือฉลาดน้อยเดี๋ยวหามันน่าจะกินเลยวะ มา
เขาอยากสำรวจกองสับปะรด
มาให้แม่กินบ้างหรือเองจะกินแต่คนเดียวอย่างเงี้ยหน่อย
พ่อพลเขาอยากสำรวจกองสับปะรดอยู่ โอ้ยเบิ่งคุณแม่ก็ร้องเรียกหาลูกก็ลูกก็อยู่ตรงนี้แหละแม่เอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ช่องดาวรุ่ง Family ด้วยนะคะ ดูวาวาน้อยก็ยังอยากเล่นอยู่ที่กองสับปะรดอยู่ สงสัยจะคันเท้า คันเท้าครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ